สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทรูวิชั่นนาวขอนำคุณผู้ชมติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับในรอบ group stage ครับ วันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติบรูไนดารุสลามนะครับพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายในวันนี้ครับคุณเพ็ญกวินแก้วกนกวิจิตรและผมสรุตวิทูดิตครับ ยี่สิบนาฬิกาพอดีเป๊ะเลยเวียดนามเริ่มก่อนครับ จากขวาไปซ้ายครับสำหรับทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติบรูไนนะครับ ดาวงอกตรวงคืนมาแต่งนิดนึงแล้วยิงโอ้โหทักทายแรกครับเซฟได้อ้าวไปบอลลั่น <laughs> ยังตามเก็บได้ครับอาดี้ บรูไนไม่กลัวครับเซตที่แดนตัวเอง บอลสั้นๆมาโดนดีเลย์ไว้ก่อนเงียนทักคิว คือย้อนกลับมาทีนึงจะแหวกแต่ว่าอ้าวไปได้ด้วยโอ้โหยาวไปไหมเอ้ายังได้อยู่ทีนึงแล้วแตะลูกนี้ปิ้นมาได้จบเหมือนกัน <laughs> ยิงออกไปเองครับ นูฮันลาชิกครับโอ้โหเบอร์เจ็ดที่เพิ่งจะลงมาเก็บได้ครับ วันคานควางเริ่มเอาบอลลงสวยมากยิงหนึ่งศูนย์เลยโอ้โห โดนตุนบูครับในจังหวะที่จิ้มเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ
เอาละครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ตุนตุนบู วันคานนะครับขว้างมาแล้วจังหวะแรกครับจับด้วยซ้ายก่อนที่จะจิ้มด้วยขวาเข้าไปครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับทางเวียดนามว่ายิงได้เรื่อยๆแล้วครับแล้วก็เป็น kick in ของเวียดนาม จับคืนกลับมาซัดลูกนี้เอาบอลจังปัดทิ้งออกมาได้ครับ มูฮัมหมัดอาดียังเป็น kick in อีกครั้งครับของทางเวียดนามตรวงนะครับได้ซัดเมื่อสักครู่นี้
บอลกลับมาตั้งหลักกันใหม่ครับที่ไฮดาวี อ้าวเสียแบบนี้อันตรายแล้วหลอกยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไหลมาสวยมากครับทางเหงียนตัวของลองนะครับให้เพื่อนจบสกอร์คือหมายเลขสิบสามของมินทุก
โอ้โห ต้องขอบคุณเลยครับของมินจุกเพื่อนไหลมาให้แบบนี้นี่โล่งๆครับ ดูว่าไปแย่งมาได้แล้วก็เห็นเพื่อนอยู่ในเหลี่ยมที่ดีกว่าครับไหลให้เลยครับไม่ยิงเองครับ เหงียนตรวงทองลอง
มินลวงเหงียนมินลวงให้ วังฮุย เปิดมาเอ้าเข้าพรวดไปแล้วแต่ว่าอ้าวนี่ก็พรวดกว่าว้าวยุ่งเลยนะเนี่ยโอกาสโดน ใบแดงสูงนะครับเรียบร้อยเลยครับ
ออกมาพลาดนะครับสุดท้ายก็ไปดึงเขาไว้ครับ
รักษาประตูมีสามคนครับที่ส่งมา มีหมายเลขสิบสามซาฟวานอีกคนหนึ่งแล้วก็มีอิกบาลนะครับ หมายเลขสอง
เนี่ยครับ ออกมาแล้วผิดจังหวะครับตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่าครับ
ครับ แต่ถ้าไม่อยากเล่นสองนาทีก็เสียประตูไปครับ <laughs> ได้กลับมาเท่ากันเรียบร้อย
เนี่ยแหละครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
แป๊บเดียวลงมาได้แล้วครับ
อ่าก็ง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ เหงียนทักคิวครับ ดูครับหักมาให้แล้วยิงมุมแคบเลยครับปิดมุมไม่ดีครับทางอิกบาล โดวันทานนะครับที่หักข้อมาให้
เช่นเดียวกับทางโดตนวูด้วยครับที่ลงมา เล่น kick in แล้วยิงลูกนี้ปัดทิ้งกันไปได้อีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของอิกบาล
แต่งก่อนหนึ่งจังหวะนะครับแล้วซัดด้วยซ้ายทางดาวงอกตวงนะครับแต่ว่าติดเซฟทางอิกบาลครับ
ซ้อนไว้มานะครับเปิดเกมลุยเข้ามาวินทุกฝากไว้น้ำหนักเอาถึงนี่ถ้าไหลมายุ่งเลยนะเรียบร้อยครับโอ้โห เข้าสูตรเลยครับกดสูตรติดสามเหลี่ยมเลยยิงไปเรียบร้อยเลยครับฮองบินทุก
ประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับลีที่เจ็บจังหวะที่ล้มไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนนี้เป็นจังหวะที่ยิงเสยตะข่ายเลยครับ อองมินจุก เพื่อนหักมาให้นะครับตวงฮองลอง ยิงเสยด้านบนครับหมดสิทธิ์เซฟครับอิกบาล
ซ้ายขอบอลอยู่ครับทางด้านของเหงียนโชมินฮุย เวียดนามครับเหงียนโชมินฮุย ตัวตัวจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการหนีหนีได้ด้วยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดยอดเลยครับยิงไกลจังหวะนี้ครับเป็นประตูเลย
โอ้โห กดเต็มข้อแล้วทั้ง เรื่องของทิศทางแล้วก็ความแรงนี่สิทธิ์เซฟครับทางอิกบาล เข้าขวานะครับ ยิงได้เต็มข้อดีเหลือเกินครับเหงียนโชมินฮุยห้าต่อศูนย์นะครับเวียดนามออกนำบรูไน
ครับโดนตนวูตนวูให้ที่งอกตวง งอกตวงฝากตรงนี้วูไดออก วูไดออกคืนกลับมาจับแต่งนิดนึงเข้าซ้ายซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมาเงียนทักคิวครับ โอ้โหประตูนี้สวยงามครับ
โอ้โหคือมันมีช่องนั้นอยู่ช่องเดียวนะครับโอ้แต่ยิงแม่นมากครับ ซ้ายของเหงียนทักคิวทางอาดิบอิกบาล นี่ครับโอ้โหจริงตรงนั้นขวางอยู่สองสามคนนะครับไม่ล้มอิกบาลแต่ว่า ช่องตรงนั้นก็ยิงแม่นเลยครับ กดด้วยซ้ายไม่เหลือ
kick in ครับของทางฝั่งเวียดนามคืนย้อนมาไม่จับนะครับซัดเลยโอ้เข้าไปเลยครับโอ้โหยิงเฉียบขาดจริงๆครับเหงียนฮุนตวนเวียด
โอ้โห เจ็ดต่อศูนย์แล้วนะครับก่อนจบครึ่งแรกครับของเขาในเกมนี้ครับวิ่งมาตะบันด้วยขวาโอ้โหบอกกระแทกเสาไกลเข้าครับ น้ำหนักและทิศทางยอดเยี่ยมมากครับโอ้พยายามพุ่งปัดแล้วแต่ไม่ถึงนะครับ เป็นคิกอินนะครับของ ทางบรูไนครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ยิงออกข้างไปนะครับพองมินทุก แล้วก็จบพีเรียดแรกครับเป็นเวียดนามนะครับนำบรูไนอยู่เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับเหงียนทักคิวนาทีที่เก้ากับสิบแปดครับเหงียนโชมินฮุยนาทีที่สิบสี่แล้วก็เหงียนฮุนตวนเวียดนาทีที่ยี่สิบนะครับ แล้วก็มาถึงได้ซัดเป็นประตูที่แปดครับของทางเวียดนามครับ โอ้ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลยนะครับเหงียนโชมินฮุยครับบวกประตูที่สองของเขาในเกมนี้
สิบวินาทีครับของพีเรียดสองครับโอ้ซัดลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับ จังหวะทิ้งตัวไปคนละข้างอิกบาว
สมัยนี้นอต้องยกระดับกันอีกเยอะเลยครับ
ยิงเอาเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับโอ้โหแย่เท้าพอดีเป๊ะเลยครับ จังหวะยิงของตรันเลโบครับ
ต่อศูนย์แล้วนะครับประตูที่เก้าได้จาก รันเลโบครับ
คือจังหวะของเหงียนมินหลวงที่เขาเจตนาเหมือนจะยิงมากกว่านะครับ ตัวตรงฟอง ลุยขึ้นมาดวนตวนฟอง ให้มากับตันทีมตรงนี้ขอสักหน่อยนะครับว่าปิ้นยิงซ้ำจิตเสาเอากันเด้งเข้าไปอีกครับโอ้โหสิบศูนย์ครับก็ยังได้ประตูนะฟาร์มกวางฮุยครับ
โอ้โหบอลมาโดนหน้าอิกบาวเข้าประตูตัวเองด้วยนะครับ ดูครับจังหวะตะบันด้วยขวาก่อนนะครับเห็นเป็นลวงแล้วเนี่ยจังหวะซ้ำบอลมันไปชนเสานะครับแล้วก็กระเด้งมาโดนหน้าของทางอิกบาวเนี่ยแหละครับโอ้โห
ตัวตนบูขยับมาปล่อยมาตัวหลังครับโอ้สวยมากครับยิงลูกนี้มาเหงียนชักฮิวครับ
โอ้โห ได้อัดด้วยซ้ายนะครับนี่เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยนะครับเหงียนทักคิว ไหลมาแล้ว <laughs> ปั่นด้วยซ้ายครับ น้ำหนักและทิศทางเนี่ยบอก perfect เลยครับอิกบาวพยายามจะพุ่งปัดแล้วไม่ทันครับเดินครับบูเดฮอกมัสคูนี้
บอลคว้างยาวมาดูเลยฮอกครับเก็บได้มองหาเพื่อนว่างอยู่เอาครับให้มาทักฮิวเดี๋ยวทักฮิวหลอกสวยย้อนกลับไปสวยเลยครับ tap in เข้าไปง่ายๆหันไปชี้บอกเพื่อนสุดยอดครับบูเดฮอก เป็นประตูที่สิบสองครับหนึ่งโหลพอดี
โอ้โหไป สิบสองศูนย์ แล้วครับก็ต้องให้เครดิตกับคนนี้แหละครับเหงียนทักคิวที่ทำแฮตทริกไปแล้วนะครับ
คุณเป็นกวินอย่าให้แพ้คุณทศพลนะครับจดให้ถูกนะครับ
กระชากหนีมาสวยครับก่อนไหลเข้ากลางมาก็ง่ายๆเลยไม่ได้ครับคอมมันจุก
อีกบาวคว้างมาเวียดนามเก็บได้หมายเลขเก้าลงมาใหม่ครับเหงียนตรงของลอง ของลองนะวิ่งไปทำทางโอ้ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหเหงียนโชมินฮุยครับหมายเลขสิบ ยิงเป็นเข้า
นี่ก็เป็นประตูที่สามของเหงียนโชมินฮุยในเกมนี้นะครับ เกมรับหยุดเวียดนามไม่อยู่ครับกระชากมาตะบันด้วยซ้ายครับเข้าเหลี่ยมเสาแรก
เหลี่ยมนี้ยิงยัดเลยแสกหน้าเลยนะเนี่ย ไปหน้าไม่ได้ครับต้องกลับมา แล้วก็เสียบอลโอ้ตอนนี้อันตรายแล้วครับยิงเข้าเลยครับโอ้โหประตูที่สิบสี่ครับลูกยิงของเหงียนฮุนตุนเวียด
เป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ครับศูนย์แล้วนะครับ เกมยังอยู่ในช่วงยังไม่ถึงครึ่งทางของพิเรียดสองเลยนะครับ
คือเพลงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าบุกอยู่ดีๆบุกลงมานะครับ ดาวงอกตรวง ให้แล้วไปงอกตรวงแต่เพื่อนไม่คืนโอ้โหแต่ยิงแบบนี้ไม่ต้องคืนครับ โอ้โหยิงเฉียบขาดจริงๆครับเอา โอ้โหซับวานเจ็บด้วยครับ
โอ้โห อาจจะเป็นจังหวะ ลงพื้นนะครับต้นขาขวาครับโอ้แต่ว่าลูกนี้นี่เข้าข้อดีเหลือเกินครับ แต่งเข้าขวาแล้วโอ้โหเรียกว่า เสียบคาเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้สุดสวยเลยครับ
หลอกสวยด้วยฮองลองหลอกอีกทีนึงไหลมาลูกนี้แปรอ้าวทำเข้าประตูตัวเองเลยครับแล้วก็อย่าบอกว่าเป็นเขาด้วยนะ <laughs> ใช่ครับทั้งซิกลี่ครับแต่กล้องจะมาเป็นกัปตันทีมฮาริสไฮดาวี
อืม เป็นการทำเข้าประตูตัวเองเป็นลูกที่สองในเกมนี้ของทางบรูไน
อ๋อ ตัวประกบไม่มีครับลุยเองหรือเปล่า ดูจังหวะเวียดนามครับ มีตัวเดียวที่ดีเลย์ไว้คือเดนิสชัยมานบอลมาฝากโดวันทาน วันทานให้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับยิงง่ายๆเข้าไปครับเขี่ยง่ายๆเลยคือฟาร์มกวางฮุยครับ
ประตูแรกของฟาร์มกวางฮุยในเกมนี้ครับ สิบเจ็ดศูนย์ ครับ ง่ายมากๆครับจังหวะนี้ของฟาร์มกวางฮุยเคาะนิ่มๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห สบายๆครับเคาะด้วยขวาเข้าไปฟาร์มกวางฮุย
ยกลอยมาไม่จับแล้วครับสวนโอ้โห สุดยอดเลยครับลูกนี้ ว่าเงียนมินลวงครับลูกแบบนี้นี่ว่าเด็ก สิบเก้ายิงดีมากครับ
แล้วในเกมนี้นะครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้นี่ขวาโอ้โห ต้องบอกว่าเต็มข้อจริงครับ ดูครับโอ้โหบอลไม่ตกพื้นเลย
ขึ้นไป จะให้กับสยาฟิกเก็บได้ครับสยาฟิก ถือได้ไหมเดนิสไอมานสยาฟิกเล่นเองครับ หลอกล่อไว้ย้อนมาฟาอิก ฟาอิกจะหนีหนีได้ไหมอ้าวได้ครับฟาอิกอีกโอ้โห ว้านี่เอาใจช่วยบูไนเลยครับเนี่ย <laughs> เซฟได้ครับโดนตนฟอง
โอ้โหได้จริงแต่ว่า
เงียนตักคิวครับ ดึงเวลาเอา บูไนก็มีอารมณ์นิดหน่อยเลยครับ เนี่ยมีแถบอาจจะมีเรื่องกันเนี่ย
ผู้ตัดสินต้องเข้ามาห้ามแล้วครับ
เดนิสไอมาโดนเหลืองไปเลย ดุครับคนนี้ <laughs> บูไนก็ดุ
ก็คือก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็อาจจะอารมณ์เสียด้วยนะครับ โดนไปถึงสิบแปดประตูครับในเกมนี้
อ่ะก็หมดเวลาครับวันนี้เวียดนามชนะไปสิบแปด